กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเนาะตอนนี้เฮาก็ มาตามที่ว่า แม่เนาะเพิ่นอยากทำบุญ และเพิ่นก็สิมาซื้ออันเฮาก็เลยเป็นสะพานบุญสิมาซื้ออ่างน้ำพี่น้องอ่างน้ำไป ถวายอยู่วัดป่าบ้านเฮาหั่นแหละเนาะ อ่างอันเก็บน้ำหรือว่าแท่งน้ำเนาะเพิ่นมาเบิ่งอันแท่งน้ำซะก่อนเดี๋ยวต้องไปเบิ่งพี่น้องตอนนี้เฮาสิเข้าไปจ่ายเงินเพิ่นซะก่อนเนาะ
หรือว่าเฮาเขียนบิลไว้เลยให้เจ้าถือบิลไปเราถือบิลมายืนเอารถคันแรกก็ได้เจ้าบ่ได้รอไปไหนก็ได้
โดย
คะแนนมีบิลต่างหากมายืนเอา
โดย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮารอ
อย่าเอาลูกค้าจากที่อยาก
7,000ได้เนาะ
เออ ก็พันลิตรบ่ก็ได้ก็จักลิตร
อัน 2,000
2,000 ลิตร 2,000 ลิตรเนาะยางเนาะ
โดย ตอนนี้น้องนัดเพิ่นกำลังสิจ่ายเงินพี่น้องเลย
7,000 บาท
หาอยู่
เมื่อ
หาซุเพิ่นมา
เมื่อก่อนก็ได้ทันใจ
เอ้ย
โอเคเดี๋ยวก็ดูว่าจัดการ
รอกันก่อนรอแค่นอกนี่แหละ
<laughs> เอ้ยเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่างน้ำกันเนาะ
แม่นไปเบิ่งอ่างนะคะพี่น้อง
ไป ชะนี่เป็นตากล้องให้คือเก่า
นี่กระเบื้องให้เพิ่นเบิ่งกระเบื้องซะก่อนโอ้มีแต่งามๆทั้งนั้น
พี่น้อง แผ่นกระเบื้องมีแต่แผ่นงามๆ
แม่นถ้าเฮ็ดเฮือนแล้วคันสิได้ปูกระเบื้องว่าซั่นซะดอกพี่น้องหาจักปีได้ดอกก็โอ้ยสะออนเนาะซะนี่
น้องนัดเจ้าว่าเจ้าสิได้ปูอยู่บ่กระเบื้องเฮือนเจ้าน่ะบ่
แม่น
เนาะพี่น้อง
จักเบิ่งไปนำเนี่ย บ่แม่นปีหน้ากับปีฮื้อเนาะมันก็ต้องได้ปูเลยเนาะพี่น้อง อีก2-3 ปีสิบ่ได้ปูก็
เฮาต้องมีความฝันและจุดหมายไว้พี่น้อง
แม่นเราต้องมีความฝันไว้
แล้วก็จุดหมายไว้
ต้องได้ปูแน่นอนนี่อ่างน้ำพี่น้อง หรือว่าแท่งน้ำเนาะ
อันนี้
2,000 ลิตร
1,500 ลิตร
1,500 ลิตร
อันนี้สิ2,000 ลิตรนี่เฮาเอาตัวนี้พี่น้อง
เอาตัวนี้
เอา2,000 ลิตร
แล้วก็มีแบบอันเพิ่นเอิ้นเลดเลยเนาะ
แบบแท่ง น้ำ
เพิ่นเอิ้นมันเลด
สแตนเลสอันนี้เฮาสิเป็นอันยาง
เฮ้ยถ่ายรูป บ่ถ่ายก็ได้เพราะว่าถ่ายกล้องนำติ อันนี้เป็นแบบย่างเนาะตอนนี้
อืม
โอ้แบบนี้ก็น่าเติบได้ตอนนี้จะเอาลงเงินได้
ก็นักแหละ
ว่าแต่เพิ่นเอาขึ้นให้ได้อารมณ์วัดก็คือสิหลายคนอยู่ดอกเนาะ ลืมไป
<laughs>
แล้วก็มีแท่งแบบมัน
แท่งแบบน้อยๆก็มี
สเลแล้วก็แบบน้อยๆก็มีแบบพันลิตรก็มี
โดยแม่น
แต่เขาเอาแบบใหญ่สุดเลย2,000 ลิตร
แม่น
อันแล้วเพิ่นเอิ้น8,000เลยเนาะ8,000 บาท แต่ว่าเฮาต่อเพิ่นนะพี่น้อง เพราะว่าแม่ที่เคยมาซื้อก็เพิ่นซื้อตอนนั้นมันสิราคาแพงกว่าไปจักเนาะเพิ่นว่าเพิ่นซื้ออัน
ขนาดเพิ่นซื้อ 8,500
8,900เพิ่นน่ะเพิ่นซื้อแต่เพิ่นต่อเขาน่ะ
โอ้
8,500
โอ้
เฮาก็เลยเว้าตามที่ว่าเพิ่นเว้าว่าซั่นซะ
โดย
บ่แม่นว่าเฮาเว้าเกินเว้าหยังเนาะ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นซื้ออัน 8,500แต่เฮามาบัดว่า เพิ่นเอิ้น 8,000 เฮาก็เลยต่อไปต่อมาเพิ่นก็เลยว่าลูกค้าตอนเช้าเอาแหกแม่มานน่ะนะ เพิ่นก็เลยลดให้เฮาเท่ากัน 7,000 บาทพี่น้อง นี่นะบินกันเรียบร้อยเลยนี่ 7,000 บาท ให้เบิ่งเลยรายละเอียด
อืม
แค่แต่แบบว่า พ่อค้าเพิ่นก็ใจดีเนาะห้านก็ใหญ่โตมโหฬารห้านคำหุ่งอยู่ปากซองเฮานี่แหละปากซองเมืองสองคอนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังรอน้องตาดเนาะเพราะว่าเฮามาก่อนมาเบิ่งพกไฟสายทางก่อนว่ามันมีบ่อยู่ห้านใดเนาะ
แม่น
เพิ่นสิอวยก็อวยยากได้อีโกคอยาวเพิ่นน่ะ เฮาก็เลยต้องรอเพิ่นก่อนตอนนี้นะยังมาบ่ฮอดพี่น้องไปรอถ่ายอยู่รถพุ่นแหละซะนี่
<laughs> ไป หาดเพิ่นใหญ่ดู
เบิ่งแหน่ให้เบิ่งแหน่ห้านเพิ่นน่ะใหญ่นะเฮ้ย
มันจะ จะทอดโพ
สะออนกระเบื้องกระเบื้องนี่แต่ก็งามๆเลยเฮ้ย
งามกระเบื้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่น อุปกรณ์เฮ็ดก่องานก่อสร้าง
มีครบทุกอย่างเลย
แม่นมีครบทุกวงจรพี่น้อง เอ้ย
พี่น้อง
กระเบื้องก็มีแต่แผ่นงามๆพี่น้องเอ้ย
ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยน้องต้านเป็นคนขับรถ เพื่อสิมาฮอดก็จนสวย ว่าสิไปดำหน้าซอยบ่าวบอยกับพี่น้องเอ้ยต้นสวยเลยยันไปพุ่นแหละบ่ายพุ่นแหละจังสิได้ไป เฮ็ดจังได๋แหละเฮาก็มีเวียกมีงานคัน บ่เฮ็ดก็เพิ่นสิรอเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็
สบายดีพี่น้องเพื่อสิมาฮอดพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นสิมาฮอด
เรียบมาจาก
โอ้ เด้นะเด้นะเด้นะ จะเอาขึ้นโหลดได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ มันคือใหญ่ถ้าจะเอาขึ้นโหลดได้บ่บัดนี้ บ่ได้ก็ให้เจ้าของเพิ่นแล้วเมื่อส่ง
ทางในก็สิเป็นแบบนี้
เป็นอ่าง
โอ้เป็นอ่างของกวางแบบนี้
ย่อคือสิแล้ว
อันนี้คือทางใน
ว่าได้บ่ ได้บ่ร้อย
โอ้
บ่หนาวนักจังได๋
เป็นอย่างเนาะ
เอาตั้งขึ้นที่
เต็มโหลดพอดี
ตั้งได้บ่
พี่น้อง
ได้อยู่ที่ สิงงาออกแต่ตอนนั้น อ้ายมันมาได้อาจารย์ <laughs> โอ้ยตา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 ย บัดเอาลงแล้วเสียเอาลงยากเนาะ
บ่ย่างดึงลงโลดมัน
ดึงรถบ่
บ่มันพยายามมันลุกมันแตกอันมันเนี่ยมัน
มันสิบ่แตกบ่ยางบ่ ว่าคันแตกก็เอามาส่งคืนเอาใหม่ได้เว้ย
เอาลงเอานอนลงเอานอน
<laughs> บ่หยอกเพิ่น เพิ่นรับประกันอยู่แล้วเนาะ บ่แตกบ่หยังดอกพอมันเป็นยางเด้พี่น้องเอานอนเอาก็ได้ เออ
พยับเจ้าอีกเถอะ
แม่น นอนเอาก็ได้
เกิดสิมาเขาเรียกว่าท้องเบิดตับ
บ้านไหน
แม่นแล้วขี่
หนทางบ่ดี
รถไทยมันบัดตรงเต็งลงเร่งเนาะ
แบบนี้เลย
อ่า
เขาก็ไม่นั่ง
อันนี้คือทางหลัง ทางปากไหม
ไม่ได้ก่อน
เอาอ้ามเจ้ากันนั่น
ถ้าพอสบายดีเมื่อกี้นะครับแบบไม่ได้เปิด <laughs> พี่น้องตอนนี้กำลังเมื่อพี่น้องเอ้ยน้องต้านแล้วก็น้องบอยมานำกันเนาะ แล้วก็พ่อใหญ่
พอดีพี่น้องนี่แหละมาซื้อถังนี่แหละพ่อแม่เอ้ย
แม่นซื้อทางน้ำนี่แหละ
ทำเมื่อถวายวัดว่านี่แหละมัน
แม่น เฮาก็เป็น
แม่ใหญ่ใจดีประทานเงินมา
แม่นผู้ใหญ่ใจดีพุ่นแหละเดี๋ยวสิอ่านชื่อให้ฟังอยู่ดอกเนาะอ่านชื่อเพิ่น
ถวาย
แม่นเอื้อกับน้องเพิ่นเฮาเดี๋ยวสิอ่านชื่อให้ฟัง พุ่นแหละทางอัน แม่ทางฝรั่งพุ่นแหละ ทางฝรั่งเศส โทมี หยังก็
แล้ว
หัวหน้าเพิ่นลัด เดี๋ยวค่อยๆ
คอย
น้องยังบ่ฮอดเฮือนฮอดซ่านพี่น้องเอ้ย เบิ่งในถนนหนทางนะพี่น้อง อุ้ยเปื้อนอะไร โพดโพ โอ้ยโอ้ย ว้าโธ่ ถนนหนทางเนาะนี่เนาะ โอ้ ป้าโทหนทาง ยังบ่ฮอดง่ายพี่น้องเอ้ย แม่หนถนนหนทางเนี่ยดินบัดดินดาก ค่อยค่อยค่อย โอ้ย โคตรโพ โคตรโพว่าทางค่อยข้านไปพี่น้อง พอแล้วไปเจอกันอยู่วัดว่าบ้านเฮาพอแล้วเนาะ ทางมันเปื้อนเกิน ฝนก็สิตกเพราะฝน มาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้ว
เอาตำหัวลูกก่อน
ค่อยๆค่อยๆ โอ้
ทุกทุกทุก เสียนมาดิเลย
เออเซียนเซียน เออตั้งไว้นั่นแหละ ขอบคุณนั่นแม่หลายๆเด้ออันนี้เป็นครอบครัวของ แบบสองพี่น้องเนาะแม่แสงผัดจันทานาดาบุตร กับแม่ แสงสุวรรณธานาบุตรพร้อมครอบครัวเนาะ
น่าจะแตกกับมันใส่
บอ อยู่ห้านคำพุง โดย อันนี้ก็เป็นแม่ออกในบ้านเนาะ แล้วก็เป็นแม่ขาวในบ้าน
พันเตเพิ่นมาห่วมเนาะพันเตยืนอยู่ทางหลัง เฮาก็ยืนอยู่ทางหน้าและนั่งอยู่ทางหน้าเพิ่นแล้ว
เพิ่นกำลังสิถวายพี่น้อง นั่งจับอันนั้นนะ จับอันนั้นแหละ โดยจับเอา <laughs> จับพี่น้อง สาธุ
อันนี้คือแม่อยู่ทางอัน ฝรั่งเศสสองพี่น้องเนาะแม่แสงพระจันทร์ ธาดาบุตรแล้วก็แม่ ยัง แม่ยังนะ เอามาแม่สุดาวันธานาบุตรพร้อมครอบครัวเนาะก็ได้มาเคนให้เรียบร้อยเลยเด้อ
เป็นสะพานบุญให้
แต่เนาะวัดว่าอารามก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มีเมตตาเมตใจเนาะมา เคนแท่งน้ำให้ วัดว่าอารามอยู่บ้านนั้น นาการเนาะวัดป่าเนาะวัดน้อย
วัดฮักกะสร้างใหม่ ฮักกะสร้างใหม่ ยังบ่มีอิหยังเลยมีแต่วัดซื่อ
แท่งทายเพิ่นเบิ่งแล้วบ่แท่งบ่สิว่าง
เขาไปถ่ายนี่นะ
มองสิว่างนะไปตามมันสีบ่หมันแท้
โอ้ย ไปดูถูกปูนซีเมนต์อีก
นะพี่น้องแท่งสิบ่ลงมาซะบ่ อันนี้เด้นี่พี่น้องนี่เฮาสิเอามาขึ้นมาวางไว้นี่เนาะ
แท่งมัน
แท่งผู้ที่ได้เป็นสองแท่งพี่น้องเอ้ย
6 เมตรนี่
แม่นได้เป็นสองแท่ง แท่งน้ำสองแท่ง
สอง
แต่ว่ายังหากะเห็ดแล้วนี่ล่ะพี่น้อง
ทางเทิงน่ะ3ทางลุ่มน่ะ3เป็น6
โอ้โดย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 
เช้าขึ้นหัน
โดยโดยสิเอาขึ้นไปไว้ตัวนี้กับตัวนั้นบ่
ตัวเทิงเทิงสุด
เออเทิงสุดแล้วก็ตัวที่สอง
ตัวสองออกว่า
โอ้ว่าง
เนาะเอาขึ้นเทิงบ่เลย
โดยโดย
โอ้ยสิมีหลังมันอยู่
โอ้
ยังบ่แล้วบอกพระเจ้าตื่น
สิมีหลังมันอยู่บ่แต่ว่ายังบ่ได้มีเงินปานใดเนาะหากะเฮ็ดได้ซ้ำบ่มีงบประมาณ งบประมาณหากะได้ซ้ำนี้
แม่น หาก็ได้สำนี ชาวบ้านเพิ่นก็ลงมาเคนนำกันเนาะเฮาก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่เมตตา ปานีเนาะซื้อวัดอันซื้ออันแทงน้ำมาถวายวัดเฮาก็ได้ ขอบคุณหลายๆ ขอให้แม่ได้บุญหลายๆเด้อ อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ห้านเดียวกันหั่นแหละ
แม่นห้านเดียวกันราคาเดียวกันทำแล้ว7,000ปลายพุ่นเด้อ เพิ่นเอิ้น8,000แต่ว่าต่อเอาได้7,000ก็เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคน
ป่าเด้อพี่น้อง